เกิดมาได้ครบ 13 วันออร่าเริ่มมาแล้วค่ะ หลังจากที่น้องโดนบูลลี่ไม่เต่งตึงเหมือนพี่หมูเด้งสำหรับลูกฮิปโปโปเตมัสเกิดใหม่ ลูกสาวพ่อสมศรีแม่เกษริน แห่งสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ โดยลูกฮิปโปตัวนี้นะคะ เกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะ ปัจจุบันน้องก็ยังไม่มีชื่อ แต่เตรียมเปิดโหวตในวันที่ 28 ตุลาคมนี้อย่าลืมมาโหวตให้น้องด้วยนะคะ มีทั้งหมด 5 ชื่อ ความหมายดีทั้งนั้นเลยค่ะ โครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษภายใต้การดูแลของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษค่ะ ได้มีการชวนตั้งชื่อลูกฮิปโปโปเตมัสที่เกิดใหม่ โดยจะมีการเปิดให้ประชาชนร่วมโหวตทางสื่อโซเชียลนะคะ ผ่านทางเพจสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษค่ะในระหว่างวันที่ 28 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 เวลา 24 นาฬิกาค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 5 รายชื่อประกอบไปด้วย 1. น้องลำดวน ที่มาจากชื่อต้นไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษค่ะ 2. น้องศรีเกต ซึ่งมาจากพ่อชื่อสมศรี แม่ชื่อเกษริน และชื่อจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ 3. น้องสาวสี ซึ่งคำว่าสาวนะคะ ก็มาจากคำว่าสาวสวย เป็นการกบเสียงบูลลี่ว่าน้องไม่น่ารัก ส่วนคำว่าสีก็คือศรีสะเกษจังหวัดที่น้องเกิดค่ะ 4. น้องหอมแดงคือพืชเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษและน้องก็มีตัวสีน้ำตาลแดงเหมือนหอมแดงค่ะ 5. น้องหมูกระเทียม คือพืชเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษและหมูกระเทียมก็อร่อยด้วยค่ะโดยผู้ที่ร่วมโหวตทุกคนนะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเป็นเสื้อน้องฮิปโปศรีสะเกษจำนวน 150 รางวัลค่ะ และผู้ที่ร่วมโหวต 3 ลำดับแรกของรายชื่อที่ได้รับคัดเลือกนะคะ ก็จะได้รับรางวัลใหญ่จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ด้วยค่ะ งานนี้นะคะเหล่าพี่ป้าน้าอาก็ได้เคาะชื่อไว้ในใจเตรียมโหวตกันแล้วค่ะ โดยมี 2 ชื่อที่คอมเมนต์เยอะสูสีกันมาก็คือหอมแดงและหมูกระเทียม โดยหลายคนนะคะก็คอมเมนต์บอกว่าชอบชื่อหอมแดง เพราะน่ารักดี ตัวก็ออกแดงๆ บ้างก็เคาะชื่อหมูกระเทียมค่ะ เพราะหากดังแล้วต่างชาติก็จะได้รู้จักเมนูอาหารไทยไปด้วยเลย ถึงน้องจะเกิดมาได้ 13 วันนะคะ ตอนนี้ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งจากจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ แห่กันมาชมน้องกันเป็นจำนวนมาก ยอดการจำหน่ายบัตรเข้าชมในสวนสัตว์ก็มากกว่า 30,000 บาทแล้วค่ะ จนแทบจะไม่มีที่จอดรถยนต์ เพราะชาวเน็ตและนักท่องเที่ยวนะคะ จะต้องการปกป้องลูกฮิปโปหลังโดนบูลลี่ตัวไม่ตึงไม่เด้งนั่นเองค่ะ ตอนนี้แม่เกษรินยังห่วงลูกน้อย รอน้องปรับตัวได้ก็จะออกมาคึกมาเด้งโชว์เหมือนพี่หมูเด้งอย่างแน่นอนค่ะ รอติดตามพัฒนาการความน่ารักของน้องได้เลย และก็อย่าลืมมาช่วยกันโหวตชื่อให้น้องด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ